เฮ้ยว่าสิ ว่าสิสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อวันนี้แมตตี้สิพาทุกคนมาเบิ่ง เวียกเสริมของอลันเนาะเวียกงานการสร้างเนาะธุรกิจเพิ่นเด้ <laughs> ธุรกิจน้อยๆเนาะใครที่อยากรู้ว่าอลันหายไปไสเนาะเพราะว่า ตะกี้อลันเฮ็ดช่อง YouTube เนาะแล้วเพิ่นก็มาโยนซองให้เฮาแล้วเฮาก็สืบต่อนะจ๊ะ วันนี้ทุกคนเฮาสิพามาเบิ่งอ่า รถของลูกค้าเนาะทุกคนลูกค้าขาประจำก็ว่าได้เนาะ รถอ่าสาวพรกับบ่าวแม็กค่ะมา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  มื้อนี้เพิ่นเอามาบาทเดียวสามเอ้ยสามคันเลยเนาะทุกคนสามคันรวดเลย มาถามสร้างเขาดูว่า เพิ่นให้แปลงอย่างแน่เนาะให้เซ็กอย่างแน่นี่ฮะมีก็ฮู้จักความนะ <laughs> นั่งหันเด้อลูกเด้อมามีหาเงินถ่ายคลิปก่อนเด้อ ซื้อนมก่อนเด้อ มาดูสร้าง เออหายหน้าหายตาไปนี่ย้อนอันนี้บ่
สบายดีทุกคนเนาะอลัน เอ็ม ที อี วี Shop เนาะ
<laughs> ซอบนี่มาได้ใส่
ว่าไปซะแล้ว
<laughs> เว่าไปเลยเนาะอะ วันนี้เฮ็ดอะไรลูกค้าเข้ามาแต่ดึกแต่เช้าเนาะแต่ว่ามาเฮ็ดนี่สิบสองโมงละ
อืม โอ้เผื่อเมียจะมาเบิ่งลูก
อืม อ่ะอ่ะบรรยายดู
มันยายัง
อ้าวรถลูกค้านี่สามคันนี่รถของไผ
เออก็รถบ่แม็กเนาะเพิ่นซื้อคันใหม่นี่ยังยังยังมัดแขนอยู่ได้นี่
เออ รถบ่าวแม่กับสาวพรเอออ่ะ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 เดี๋ยวสิปินกองหลังให้เบิ่งเนาะ
เห็นบ่นี่ ใหม่
น
สดๆยังมัดยังมัดี่นั่นนี่ใส่อยู่
เพิ่นจะเฮ็ดอะไรคือมันยังใหม่อยู่คืออยากเฮ็ดละบัดนี้
เพิ่นจะเอามาเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมเนาะ
โอ้
เพราะรถเก่าเพิ่นเพิ่นเคยเห็นแบตลิเธียมนำเฮาเนาะอยู่ในคลิปเก่าเฮาแหละ
เพิ่น อ๋ออ่าอ่า
รถสภาพรถเดี๋ยวนี้มันเก่าแฮงแล้วเนาะเออแล้วเพิ่นก็ซื้อคันใหม่แหละแบตมันยังดี
อ่า อันนี้ อืม
แบตดีกว่ารถอีกแต่ว่า
<laughs>
รถไปก่อนเนาะแล้วเพิ่นจะเปลี่ยนแบตตัวนั้นมาใส่คันนี้
เออ โอ้อยาก อยากเปลี่ยนแบตคันสีเขียวนี้เนาะทุกคนมาใส่คันสีเทาเนาะเอิ้นว่าสีเทาซะหรือสีดำก่อน
แม่น เพราะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบต ตะกั่ว
แบตตะกั่วธรรมดา
ตะกั่วตะกั่วกดธรรมดามันใส่งานบ่ทน
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็หนักพร้อมกินเปลืองแบตเออเปลืองพลังงานเปลืองมอเตอร์
อืม เปลืองไฟบ่เออ
แต่ตัวนี้เป็นแบตลิเธียม
เห็นไหม อ่า <laughs> เห็นเลยนะ
ตัวนี้หกสิบไปแอมป์เนาะ หกสามแอมป์เนี่ยสามจืด
<laughs> เห็นอย่างลูก ฮะ
ตะกี้มันเป็นสีทองทองมันเหลื่อมนะเดี๋ยวมันก็ขี้ทูดได้จังหน่อย
เออ เออพอบ่ได้ล้างคันอนามัยก็สิได้อยู่
แต่เราก็จะอนามัยให้
อันนี้เป็นแบตลิเธียมที่อลันเคยใส่ให้เพิ่นเนาะ รถคันเก่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นซื้อใหม่แล้วเพิ่นอยากเปลี่ยนแบตตัวนี้ไปใส่คันนั้นเนาะคันใหม่เพิ่น
แม่แล้วก็ แล้วก็เพิ่นก็เอารถจักรมาให้ใส่กล่องอี
เอออ่าอ่าอ่าคันใหม่คันนี้คนคันที่สามเนาะเฮ็ดอะไรตัวนี้
เอ็มพร้อม อืมตัวนี้สิเปลี่ยนกล่อง
อืม
เปลี่ยนกล่องจูนเพิ่มความไวหน่อยนึงให้มันขี่ม่วนๆให้มันไวมันแห้งขึ้นหน่อยจักหน่อย
โอ้อยากได้ไว โอ้
จัดให้เนาะโดยที่การเออโดยการที่
เดี๋ยวก่อน
เอากล่องของคันนี้เนาะแต่คันนี้ใส่ อี เอ็ม ห้าสิบเนาะเพื่อมันแห้งโพดเพราะว่า
อ่าฮะ อ่า
มันอยากกระซ่างเนาะเลยเห็นไอ้เฟืองเฟืองมัน เฟืองรถจีนเนาะมันบ่อยากดีไปแล้วคันที่ว่าแบบ
อืม
เวลามันกระซากแห้งแล้วมันคบกันแล้วมันดังตึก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 เนาะ
อืม
มันก็เลยบ่อยากเหมาะปานใดเนาะ
อืมเพิ่นก็มีแต่รถสามล้อเนาะซื้อใหม่อีกนี่ก็สามล้อ โดย นี่นี่สบายดี เอฟ ซี มะ
รายการตลอด
ให้ได้เฮ้ยเจ้าคือคันรายการคอยเฮ็ดเวียกอยู่สบายดี เฮ้ยอะไรอยากไปใส่ คอยไปอยากท่าเจ้าละได้นี่คอยโหนหวยละได้ <laughs> ไปน้ำเปล่าไหม
ยังไงวะ
อ่ะ
ไปเช็ดเวียกไปอยู่ห้องคน
เอ้ยนี่ให้ได้ไหนเนี่ย โอ้คนละหาเงินอยู่เพราะคนถ่ายคลิปนี่นะลูกป้าซะ <laughs> จักที่ถ่ายคลิปจักสิเอาลูกเนาะทุกคนได้ อันนี้ก็แม่นรถสะพอเนาะทุกคนที่ผ่านมาเพิ่นก็มาแปลงมาอย่างน้ำลายหลายอย่างหลายอันนั้นเนาะมาเปลี่ยนแบตบ่เปลี่ยนอัน
เปลี่ยนมอเตอร์แปลงนั่นแปลงนี่หลายหลายเพิ่นจอดตากฝนตากแดดเขาก็
เปลี่ยนมอเตอร์บ่แปลง อ่าตัวน่ะ
เขาก็ไปอ่าไปเคลียร์สายฟอกสายไฟให้เนาะ
เออตัวนั้นเพิ่นเอาหลังคาออกที่มันมีหลังคาติดตัวน่ะ
แหมมีอยู่นี่แหละ
เออมันมีหลังคาแบบนี้
แต่เพิ่นเอาออกเอาออกเลยฝนตกแล้วมัน
คันสีเขียวนะหลังคาออก
ฝนตกแล้วมันนั่นบัดนี้
เอามันคือเป็นแบบนี้แล้วคือว่ายังใหม่อยู่
บ่ฮู้แล้ว เจ้าของเฮ็ดเองดิ
คือว่ายังใหม่อยู่นะ เอาประทันเฮ็ดอย่างเด้อ จะได้ใช่ว่ามาเพนมาเนาะบ่ได้ได้
งานมื้อนี้สามคันเนาะมันสิแล้วบ่เนาะมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะเออ
อืมคือสิแล้ว
บ่คันได้เฮ็ดแต่เช้าน่าจะแล้วอยู่
สู้ๆได้นี่กำลังใจนี่
เฮ็ดแต่เช้าน่าจะแล้วแต่ว่าเอาลูกดี
กำลังใจหรือกำลังช่อนี่ฮะ
กำลัง
กำลังที่ช่อ
เออ
อันนี้สบายดี อันนะเอ้ยกะเด้อ
ไปไปอยู่ห้องกูเฮ็ดเวียก
ไล่เฮาไปอยู่ห้องแล้วเนาะทุกคน ไผอ่าเนาะสำหรับไผที่แบบมีรถไฟฟ้าหรือว่าแบตเสื่อมบ่แบตบ่ดีบ่แบตอ่อนแบตบ่แห้งเนาะอยากได้แบบแห้งๆได้ใจจุดยัดนี่เนาะมาเลยจ้ะสั่งอลัน <laughs> อลันจัดให้วะ
อืม
เต็มระบบ ขอแค่เงินถึง
เป็นระบบ ทุกระบบจบที่อะไร
เออเอาแบบตามงบเนาะทุกคนแบบเฮ็ดรถไฟฟ้าก็เฮ็ดเนาะเดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งรถไฟฟ้าอลัน มาในตี้เฮ้ยบาทหนึง
อีกแล้ว
นี่ตัวนี้ก็ เอฟ ซี ก็ท่านได้เบิ่งเลยในซองคอยเนาะ นี่อันนี้เป็นรถ
อัปเดต
อะ
เพราะตั้งแต่ตั้งแต่มันสภาพเก่าไปแล้ว เอฟซี
นี่เดี๋ยวให้อารันเบิ่งเนาะนี่ทุกคนเบิ่งอ้าว
เห็น เลเวลตันเลยเด้อคันนี้ทุกคน
ครับเบิ่งดูมันมีเสียงปะ
บ่ มี เอฟ ซี เคยเห็นอยู่ ไปเบิ่งในช่องของข้างนอกสภาพสภาพเป็นอะไรตะกี้
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเดี๋ยวจะมีเสียงเนาะนี่ไผ่มักลักไปลิ้นนี่ได้เลยได้นี่รถไฟฟ้านี่ ลอยไปสะดวกสะดวกอารันลอยมาตีตลอด <laughs> อารันลอยไปลิ้นเลยเลยน้องบไดิหูเมื่อเดี๋ยวเพิ่นไปบ่ได้
เขาก็เลยลงรักรถดีวีไปเลยเนาะ
<laughs> ลอยเมียไปลิ้นเนาะลอยเมียไปหาสาวติ
บ่
เออ
คนคนหักเดียวใจเดียว
เลย โอ้คำนี้คันมีอย่างเกิดขึ้นนี่นะเจ้าเด้อ
เอากะลี
เออค่อยเอาลงนะนี่
ลงรถแล้ว
<laughs> แน่นอนหลาย
อืม
มีอันนี้เพิ่นก็ได้เอาพวกอ่าอย่างเกาะจักออกเนาะเพิ่นก็มาใส่เป็นแบต เป็นรถไฟฟ้าเรียบร้อยเต็มระบบค่ะ ขี้ฝุ่นก็อยากโอ้ปานใดบ่งามปานใดเนาะ
เอ้ยรถ
จังหน่อยมันตีสิไปอันฝากซาให้ในตาเนาะทุกคนมันตีก็รู้สึกว่าหลายเวียกอยู่เลยนี่
ใช้งาน
นี่นางเพื่อนเฮาก็ยังหกนะเนาะทุกคน อันนี้แม่นซาในตาเนาะเดี๋ยวเฮาจะแพ็คคักแน่แล้วเฮาจัง สีอันไปฝากให้เพิ่นเนาะ พออยู่ปักเซก็คือสิบ่มีไผอยู่แล้วบ่มีไผนับให้ซาอยู่อัน บ้านนี้เฮาก็มีเพิ่นเลยให้เฮาฝากให้ลูกค้าเพิ่นเนาะ ไปทุกคน เขาจะขออนุญาตพักคลิปก่อนเนาะเอาอันนี้ไปเมียนก่อน ไปเมียนใส่อะไรนี่นะ <laughs> เสียจังไดเสียเคยเห็นอย่างก่อนนี่ฮะ มี มีเอ้ยยิ้มหวานให้เบิ่งหน่อยดูแหละเฮ็ดอะไรลูก
นี่ นี่บ่บ่เป็นบ่หึ
เฮ็ดกะลู โอเคแล้วทุกคนขออนุญาตพักคลิปก่อนเด้อเดี๋ยวสิเป็นจังไดเฮาจังสิมาอัปเดตต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้กันแล้วไปแล้วขั้นหนึ่งกำลังเริ่มเข้าขั้นที่สองเนาะ ไปจะได้เฮ้ย ฮะ ไปจะเลย
ชิว
ซิวๆเขาหาก็เอาอามีนอนเนาะก็เลยออกมาถ่ายคลิปตื้มหน่อยนึง ยานมันหน่อย <laughs> ยานเวลามันหน่อย <laughs> เอาถ่ายพอได้ให้มันลงเนาะทุกคนเพราะว่าอันคลิปนี้อย่างต่ำน้อยสุดก็คือ แปดนาทีบ่หรือเก้านาที แต่เราอยากถ่ายหลายๆเนาะทุกคนเราอยากอยากให้ทุกคนเบิ่งยาวๆนะแต่บูว่าสิเว้าหยังเฮ้อ เอาเว้าแน่ทำคลิปยาวๆนี่
บ่ายจะ
<laughs> ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังตอนนี้
ต่อ สายกล่อง
เฮ็ดใหม่บัดบ่
ก็บ่
เอาคือว่าโทรหาเราอีหยังบ่พอดีซะ
ข่อยลงกล่อง
ฮะ <laughs> ช่าง
ข้อยคิดว่ากล่องตัวนี้หั่นบ่แม่นของมัน
เออ
เขาเจือมันเขาเจือได้ว่ามันใหญ่กว่านี้ที่แท้กล่องของข่อยเองพุ่นใหญ่กว่านี้
เออ จื้อได้
หลงหลง
ลงเองเนาะแปลงเองลงเองเอ้ยครับ แล้วแล้วคันนึงเพิ่นจะมาเอาเลยบ่
บ่ฮู้ละ
อืม แล้วแล้วคันสีเทาเนาะทุกคนเนาะยังคันสีนี้ยังคันสีเขียวกับตัวเป็นรถจักรคันเนาะตัวนี้เป็นรถสามล้อสองคัน ตัวเป็นรถจักรมันคือสี ดนอยู่เพราะว่าได้ไล่สายไฟไหม้อะไรวะ สายไฟมันมายุมายะเนาะ แต่กระคักนะคือทรงมันคือตะกะแตนเลย คือตัวตะกะแตนไข่จังไดนี่ ตี
อะไรหยัง กุญแจอยู่พุ่นน่ะ
เออย่าแหละยามันเพของเขาเนาะ เพใครในแปลงเอง <laughs> เฮ็ดเพแล้วค่ะร้านแปลงเนาะ
ยืด
อันนี้ก็เป็น เวียกเล็กๆน้อยๆของอารันเนาะทุกคนในแต่ละมื้อถ้าว่ามีลูกค้าใดเอาเดี๋ยวปีนกองขึ้นก่อน แต่ลูกค้าเพิ่นก็ บางคนก็ สั่งอันเครื่องไฟฟ้าไปอันประกอบเองเนาะทุกคนเนาะแบบพอหมายแบบก็เจ้ามีรถจักรอยู่แล้วแหละเอาจักรเอาเครื่องอะไรที่มันเป็นน้ำมันนะออกเบิดแล้วก็เอาหม้อไฟเอาอย่างใส่เนาะแบบก็เจ้าแบบอยากเฮ็ดเองหั้นนะก็ได้เนาะทุกคนสั่งเครื่องนำอารันแล้วก็อารันสั่งให้ ก็ได้ลูกค้าคนหนึ่งแล้วเนาะเมื่อวานนี้เนาะ มื้อซืนเนาะ ก็ได้เป็นคันแล้วได้เมื่อวานนี้เพิ่นไปจูดรถให้กับเจ้าเนาะ แต่ว่าสภาพก็เดิมๆเลยนะแบบบ่ได้แต่งอีหยัง <laughs> มีแต่เอาหม้อไฟไปใส่ซื่อเนาะมันก็เลยบ่มันก็เลยบ่ปังปานใดแต่ว่าคันอารันเฮ็ดให้นี่โบ รับประกันค่ะงานร้อยค่ะ จ้างร้อยหนึ่งนี่ลิ้นแบบประมาณลิ้นสองร้อยเนาะ <laughs> จ้างร้อยบาทลิ้นสองร้อยบาท <laughs> ฮะ
ว่าอย่าง
เอาสมมติว่าเขาจ้างให้เจ้าแค่น่ะเขาจ่ายเจ้าแค่ร้อยบาทนี่แต่เจ้าแบบทุ่มเทไปสองร้อยบาทพู เออเข้าใจอลันเข้าใจยากแฮงเลย
นั่นบ่นั่น
<laughs> คืออยากเย้ยกันเนาะ อันนี้ก็แม่นกะลานที่บนเพิ่นแปลงรถแปลงอย่างเนาะของพ่อฮะแหละ ยังมีของอลันเนาะ <laughs> ซึ่งมาวางแผนว่าอลันมีความคิดว่าอยากได้เป็นอยากมีฮ้านเป็นของตัวเองเนาะฮ้านที่แบบ อ่า แต่งรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ ที่จริงนี่ ยวนดงเห็นนี่มีบ่เขาเฮ็ดอะนะ แต่งรถไฟฟ้านี่มีบ่ บ่มีเลยเนาะทุกคนมีแต่ แป้งก็ยังทางยากเนาะแป้งกับเจ้าก็แบบบ่อยากเฮ็ดเพราะว่ามันเป็นสายไฟที่มัน มันใช้สมองเนาะทุกคนกับเจ้าบ่บ่บ่อยากวนนะกับเจ้าเคยแป้งพวกรถมีน้ำมันรถเป็นจักรเป็นหยังกะ กับเจ้าก็สิแป้งแต่อันนั้นเนาะเห็นเด้ คืออันสาวพรกับบ่าวแม็กนี่ก็เอาแต่รถไฟฟ้ามาให้เฮาแป้งเนาะ บนอื่นกับเพิ่นก็เคยไปมาแล้วแต่ว่า มันแบตมันบวมมันอย่างแป๊บเดียวนะมันใช้เวลา มันได้ใช้งานน้อยเดียวนึงก็เพมาอีกคือเก่านะ แต่แปลงนำอารันบัดมีอย่างอารันก็บอกละเอียดนะคันตัวใดสิพอได้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเนาะทุกคนเนาะอันใดที่พอแบบว่ายังใช้ได้อยู่ก็คือใช้ได้ แบบบอกตรงๆแบบแบบว่าบ่เอาแบบว่าเอออันนี้ค่อยเปลี่ยนให้เจ้าแล้วได้ทั้งที่กะยังเปลี่ยนอันเก่าอยู่นะก็เคยเนาะอารันเคยถึกตัว <laughs> เคยถึกตัวไปแปลงรถใหญ่น้ำเขาเนาะไปแปลงรถใหญ่แบบ อันบอกว่าเปลี่ยนแต่ว่าอันเฮามาม้างเบิ่งเองแท้ๆแล้วก็บ่ได้เปลี่ยนเนาะเป็นอันเก่าคือเก่า <laughs> แล้วก็ตัวเอาเงินเฮาอะนะโอ้ยเนาะสร้างเอ้ย เครียดคือเฮาสิบ่ฮู้ไง <laughs> โป๊ะแตกปาดรถอลิสอีกแล้วเนาะทุกคน <laughs> พอแล้วทุกคนเอ้ยสร้างกันหัวใหญ่พอแห้ง นี่อันนี้ก็แม่นรถลูกค้าเนาะทุกคน อันนี้นะแม่นงบประมาณ เท่าไหร่เฮ้ย
เออหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดตัวนี้ นี่ ตัวหมื่นเจ็ด
หากระจายหกพัน
<laughs> เฉพาะจะบ่เละจักเทื่อเนาะนี่ไง หมื่นเจ็ดหากระจายหกพันอ้อ เพิ่นตัดน็อตเนาะ หมื่นเจ็ดหากระจายหกพัน ก็เลยนานแล้วเนี่ยเนาะคันเงินมาไวก็คือสิแล้วไว <laughs> เพราะว่าอันเครื่องอะไรนี่เราต้องได้ซื้อเนาะทุกคนเนาะ มันก็เลย ถ้าถ้าทางลูกค้า จ่ายยากจ่ายช้าเขาก็ให้ไปตามลูกค้าช้าเนาะ เออประมาณนั้นจ้า
เงินไม่มางานไม่เดินนะ
เงินไม่มานานงานไม่เดินเออถึงแล้วค่ะเพราะเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินเดินให้ลูกค้าก่อนค่ะ <laughs> ผู้เล่บัด โดนๆไปแบบมีลูกค้าฮู้จักหลายแบบอ่าเขานิยมใช้รถไฟฟ้าแต่ที่จริงเขาก็นิยมใช้ได้แต่ว่าเขาซื้อรถที่มัน สำเร็จแล้วเนาะรถจีนรถอีหยังที่เขาเจ้าขายราคาหมื่นสองหมื่นหะนะ มาขี่เลยแบบมาแต่งมาอย่างนี้ก็ยังยังบ่มีมีอยู่คนอยากได้แต่ว่าก็เจ้าว่างบมันสูงแต่ว่ามันเท่นะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาใช้เครื่องแต่งเต็มแม็กเลย
มันเท่ว่ะ
มันเท่นะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะส่วนหลายกับลูกค้าเฮากับ ที่ร้านส่งให้แต่ละคนนะนะ เป็นลูกค้าทางอัน ทางเหนือเนาะแถวเวียงจันทน์ ปักเซนี่ก็สิมีแล้ววะเนาะ
บ่ฮู้ละ
ปักเซยังบ่มีมาเนาะ เออเด้พอแล้วก็รถเนาะไปเบิ่งรถอัน ตัวอาริตาเอามาเนาะเพิ่งเพิ่นพากมาอันมืออัน เทียนอาริตาลงมาเนาะเด้ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยตัวนี้ รถคันเหลืองนี่เคยได้ไปไซอยู่ปักเซเนาะ แต่ว่าซุเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วซุเพิ่นก็เอามา ที่แรกอันอาริตาว่าใช่พ่อแปลงได้แต่ก็จักว่าแนวใดนี่คือยังบ่ยังบ่แปลงอยู่ลัน
เงินบ่มางานบ่เดิน
เงินบ่มาอีกเลย <laughs> ลิต้า ถ้าอยากขี่รถนี้เธอต้องโอนเงินมานะ <laughs> อันนี้แม่นรถโตเทียนพ่อเฮ็ดให้อลิตาฮะ
โอนมาแล้ว โอนให้แล้ว
อืม
แต่งานก็ยังบ่ได้เดิน
เออโอนให้แล้วแต่งานยังบ่เดินแสดงว่าเป็นน้ำสร้างเลยใช่ไหม
แม่น
ฮะ
ยังยังตัดสินใจบ่ได้ว่าสิเฮ็ดโครงเก่าหรือว่าโครงใหม่
อ๋อยังตัดสินใจบ่ได้ พ่ออลิตาเพิ่นอยากเอาไปไว้ไซอยู่อัน ไซทั่วไปเลยนะทุกคนยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไปทางไหน แต่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดให้ได้นี่ พวกแบตพวกหม้อไฟอิหยังเอาออกไปแหละยังเป็นสภาพแบบอันยะอยู่อันนี้เป็นสีมือพ่อเลยทุกคนบ่แม่นสีมืออลันเด้สีมือซุเพิ่นสองคนนะสองพ่อลูกสิต่างกันเนาะอลันเพิ่นเก็บละเอียดพ่อน่ะ ได้อยู่ <laughs> ได้แหละงามแหละแบบนี้นะพ่อ
เงินใช้งาน
เออ เน้นใช้งานบ่เน้นงามด้วยเพิ่นเห็น โอเก็บอีหยังอีกนะบ่เก็บงานอีกได้แล้วแล้วก็คือแล้วเนาะ ตืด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 นี่แล้วแล้วพี่น้องแล้วทั้งสองคันเลยเด้อ นี่ อันนี้เป็นตัวซื้อใหม่เนาะ นี่ แล้วสองคันแล้วค่ะซาเล้งสามล้อ ยังอีกคันหนึ่งเนาะ ยังอีกคันรถจักรเนาะจักพากันเว้าอย่างนะ อยู่เฮือนในเขาก็บ่มีบรรยากาศวิวอย่างให้เบิ่งเนาะทุกคนมีแต่หานสมเปง <laughs> มีแต่น็อต <laughs> โอ้มีแต่สร้างก็สร้างเนาะ อันนี้ก็เทียมม้างเทียมใส่อยู่ <laughs> ตั้งบ่มีเวียกอะไรหัวมีนั่งหัวเฉยอยู่
มาเทื่อละเทื่อน็อตเฮียสองอันมา
เพื่อนน้อง
เออ
สิบเทื่อน็อตเฮียสิบเทื่อ
เพื่อนน้องมีกระเจ๊ร้านจะไปกินแล้ว
เออ อันมางเท่าไรเฮียเท่านั้นวะ
บ่ยังน็อต
มั่งเท่าไรเรือ
น้องสร้างสร้าง
เป็นแต่ เป็นแต่จ้างอยู่ว่าสร้างนี่
มั่งเท่าไรมั่งเท่าไรเดี๋ยวนอดเรือ นอดเรือตลอด
จะว่าขี่ไปกระดังแคกๆเนาะ อู้อะมีวะ ว้าวอย่างเอาลูกช่างดิอารมณ์ดีเลยเด้อเมาเลย
เจ้าเห็นเวลารถเอียนอะไร
ฮัน เมา
ตัวไหน
สองพันสิบห้าค่ะ รถคันสีดำ
นี่มาต่อคันที่สามนะจ๊ะ
รถมัน จากในอัน
ป้าซีดให้ไหมแจ่มเลยเนาะตอนมาสภาพอีพุ่นโอบ <laughs> คือว่าแต่ทางเพื่อนเราก็ทางขี้ดินขี้ฝุ่นเนาะ
โอ้ยสองสองพันห้าค่ะอัพสี่บอม
โอ้แม่นบอเอ้ยคือแห้งแต่เราเชื่อเดียวนี้เราเชื่อสุดท้าย <laughs> อ่าไม่ใช่ปอสายไฟคือยุ่งยากแค่นี้ค่ะ
อัพอัพอัพสี่ห้าร้อย
กะแหละ
<laughs>
บ่ได้ง่ายบ่ได้เด้อ
อู้
ยุ่งยากมากโอ้แบตเรายังไหม้เนาะตัวนี้เนาะ
ไม่แล้วไปสิทีนี้
เอา <laughs> ก่อนซีดจะเป็นอะไร
จึงจึงจักจึง
ขี้ฝุ่นพอวะ
จึงจึงจักจึงจักจึงจัก
อันนี้ก็ นั่ง ชมเชยเขาอยู่เอ้า
งงอะงงนะดี้อะงงนะดี้อะงงงงงงพอแล้ว
เอ้า หากระตื่นนอนเอ้า
ไปยิ้มแล้วก็ยากเนาะยิ้มยาก
ป้านักกวนมันเลยเนี่ย
อ๋อแน่นอนหลาย ยังเขาเฮ็ดบ่ได้
นักเก็บกูก็เก็บกูมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องก็เจ๊เดี๋ยวเขาบอกเลย
เออเนี่ยสะก็ต้องเจตี้เจส่วนมันเวอร์
ตอนนี้อาจ สภาพตอนนี้อาจสิบได้ถ้าเบิ่งบัตรขาย
ฮะ ได้
แต่อย่ามาห้องกีตัน
คันนับบ่ไหวนับซอยเนี่ยเอามาเอิ้นไปนับซอยหน่อยเด้อ
แต่อย่ามาห้องกีตันค่อยเด้อ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเย้
เดินหาล้าน
อยากว่าน้ำมุย
ได้อยู่ประมาณสองล้าน
ห้าล้านบ่ลงทุนนะ
อืมกาย
โอ้ ก็ธรรมดา
ซื้อหัวกับโอ้ซื้อหัวกับหลายหมื่น
น้ำมันเที่ยวไปอีกเนาะ ตัวนี้สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้เฮ้ย หึ แล้วอยู่บ่มื้อนี้ตัวนี้
เบิ่งสายไฟอยู่
เบิ่งสายไฟอยู่
เฮ้ยออกลูก
เห็นอะไร
ตั้งไฟนะ
โอ้ก็มีสองตั้งโพด
ยากลูกลูกยาก
อย่าเขาหกเนาะทุกคนหกอีหลีได้
สุดแล้วแต่อะไรนี่นี่นี่
บ่ได้หกลิ้นๆนะ
ลูกนี่ นี่ลูก
เอามียังบ่อยากบ่
โอ้อันนั้นมาละโห
เดือ
เออ
อ่าอันนั้นก็รถไฟฟ้าเนาะโห
เอออันนั้นขี่แต่คันนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เนอะ
อ๋อ
ป้าแล้วรถคลิกเดี๋ยวนี้ป้าแล้ว
เออ
อืม
มันเป็นไปแล้วทำเบิ่งเด้อ
เอาเอา
มันเท่กว่า
เออ
ผมก็เมียบ้า
เออ
แบด
มีคิว
เออ
มีคิว
เออ
ร้านเนาะตอนนี้ก็บ่เข้า
เห็นไหม
โอ้ไฟมา ถาม
ว่าไปขี่รถอันนั้นก็
มาเดี๋ยวนี้
คักคักคักนี่โอเคนั่นทุกคนซ้ำนี่นะอัปเดตให้เบิ่ง ไปฮอตขั้นขั้นที่สามแล้ว
เจ้าขายแม่ไว้ แอป
ฮะ
สาวล้านนี่
เออรถคันนี้ขายเด้อพี่น้องเด้อดิบดิบ
เอาไปสัก
เอาไปซะซาวล้านซาวล้านกี่บ่ฮอดสองหมื่นบาทเนาะพี่น้อง
บ้าสองหมื่นปลายกับสามหมื่น
เฮ้ย ซาวล้านเออแม่แล้วเนาะลืมบ่แม่นสิบล้าน
สองหมื่นแล้วก็สามหมื่น
ขายเด้อพี่น้องเด้อขี่ไปนำแป้งไปนำเนาะ
ขายที่หน้าที่ตา
เว้ายอกอันนี้เพิ่นนั่นมาหั่นไม้ซื่อๆเนาะเพิ่นนั่น
เรานัดมาครบเลยมาหัน
น็อตน็อตบ่ครบแล้วมามาหั่นไม้
น็อตเรือมือน่ะ
ขอบ่ซื้อหรอกซื้อเอานี่คันเว้าไปนี่
โอ้
อ้าว
นอกในงามบดเด้อ
โอเคนะทุกคนพักคลิปไปก่อนเด้อเฮ้ยเดี๋ยวนี้แหละ
แล้วเราดิแล้วเราเลย
ไปจ้าอ้าวอู้อู้อู้ ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ เวลาสิบโมงแล้วแต่ว่าอลันยังบ่ย่าเนาะ แม่ตี้ก็เลยสิเฮ็ดไข่ดาวให้เพิ่น <laughs> ที่แรกนะแม่ตี้อ่าเฮ็ดแล้วตอนว่างหัวแลงนี่เนาะเฮ็ดอาหารตอนแลง แต่เพิ่นบ่ได้กินพร้อมพ่อเนาะเพิ่นว่าอยากเฮ็ดรถให้มันแล้วไวๆแต่ว่าตอนนี้ <laughs> สิบโมงแล้วจ้าพี่น้องบ่ฮู้ว่าจักทุ่มเนาะทุกคนสิบโมง <laughs> แม่ตี้ก็เลยสิอั่นทอดไข่ดาวแม่ตี้ได้หุงข้าวใหม่เนาะเพราะว่าอั่นยังดีที่แม่ตี้หุงไว้ <laughs> เพราะว่าอั่นข้าวมื้อเว้นนี่นะพ่อเพิ่นกินเบิดแล้วเนาะเฮาก็เลยสิทอดแต่ไข่ดาวให้เพิ่นซะภายในแต่ร้านกินง่ายเนาะที่จริงผักในตู้เฮาก็มีได้แต่ว่ามันต้องได้ใช้เวลาเนาะไข่ดาวมันง่ายสุด <laughs> โอเคนะทุกคนสองหน่วยซะทอดให้ร้านสองหน่วยพอเห็นเพิ่นยังบ่ได้เซาได้เฮ็ดรถใช้สาวพรเนาะทุกคนคันสุดท้ายคันตัวเป็นรถจักรหั่นแหละแต่ว่ายังบ่ได้ย่าทั้งที่เฮาถ่ายอลันเฮ็ดบ่ได้พักเลยตั้งแต่เฮาถ่ายคลิปอันตอนว่างอันล่าสุดตัวมีข่าวเอ้ยนกมานะทุกคนตอนนั้นแหละจนตอนนี้เนาะทุกคนก็ยังบ่แล้วซ้ำ <laughs> จนบ่กินข้าวเนาะพันแล้วพันว่าเป็นหยังซาคือเขามันยากเนาะสายไฟทุกคนสายไฟมันแบบมันมันได้ค้นเบิ่งใหม่เบิดเลยหั้นนะเพราะมันบ่แม่นรถของเพิ่นเฮ็ดเองรถก็เจ้าซื้อมาถ้ารถเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นจะจื้อว่าเออสายตัวนี้มันต่อกับตัวใดตัวใดแต่อันนี้แบบเดาไปเลยว่าเออสายตัวนี้มาแต่ไสมาแต่ไสโอเคนะทุกคนเราจะไปทาแป้นเดี๋ยวเราจะไปทอดไข่ดาวให้อลันก่อนยังเป็นหิวข้าวเนาะเลิกแล้วนี่ทุกคนไข่ดาวเฮาแล้วแล้วเป็นจังไดคะน่ากินบ่เฮาจะบ่โหยเนาะเฮาจะบ่ราดเลยให้เพิ่นไปใส่เองเพิ่นเพราะว่าอย่ามันเค็ม <laughs> มักไปได้ใส่เองเลยพอเฮาทอดให้แล้วจ้าเอาไปให้เพิ่นก่อนเนาะหิวข้าวแล้วบ่จ้าดีใจยิ้มเป้ยไปจากนี้ <laughs> ทอดไข่ดาวค่ะใช้เวลาประมาณสามนาที <laughs> ก็สิมืดๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเฮาปิดไฟแล้วเรียบร้อยเปิดแต่บนเพิ่นเฮ็ดรถเนาะเฮ้ยหิวข้าวบ่หิวบ่หิวอยู่ไปกินอยู่นี่บ่โอ้
ผู้ถ่ายคลิปนี่คือจะบ่เห็นมาเนาะ
เฮ็ดอะไรมันคือเว้าดีวะ
บ่ยอบ่ยอ
อุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดให้เออเป็นตาซักแฮงดีบ่กับแบบเมียเออเบิ่งดูตั้งใจเฮ็ดมาให้นี่นะ เฮ้ยว่าสิ ว่าสิเฮ็ดอันสองหน่วยยันเจ้าวีมันก็เลยเฮ็ดสามซะแถมให้
ยังบ่เบิดมัน
<laughs> บ่เบิดก็สิกินนั่นเนาะ นี่ค่ะไข่ดาวร้อนๆจะกินอยู่นี่บ่ แล้วแหละ รถสะพอนก็พอดีแล้วเนาะเฮาก็พอดีทอดไข่แล้ว <laughs> นี่มาเบิ่งนะ เพื่อสิได้เงินเนาะพี่น้องบ่แม่นของง่ายๆเด้นี่
น็อตคือเหลือว่ะ
เอา <laughs> เจ้าคือว่าในนั้น <laughs> ป้าสัมภาระเพิ่นอยู่ในรถนี่บ่นี่ค่ะหักคักได้มันโกนมันใหญ่ดีเนาะ
อืม
อันนี้นะ ขอกินได้บ่เฮ้ย <laughs> หยอกขอซื่อๆเนาะไม่ตีบ่กินดอก
อืมบ่ได้
พัดเคี้ยวเลย ดิไม่ได้มากินไม่ไข่ดาวนี่ ข้าวก็กระหุงใหม่ร้อนๆ ไข่กระทอดใหม่ๆฮ้อนๆ หาใส่ได้เนาะ
บ่ได้หาบ่ได้หรอก
อืม ครับฮะ
หาบ่ได้หรอกสุดยอดเลย
ช่วยเลย ว่าไปเต็มใจอยู่นี่ โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิบ่มี หยัง ที่จะอ่าเว้าต่อเนาะเพราะว่า
บ่มีหยังอีกแล้ว
เฮาเว้าเบิดแล้ว
บ่มีหยังตลอด
เฮาเว้าเบิดแล้วมื้อเว้นนี้นะทุกคนเว้าบ่มีจุดบ่มีจำเนาะทุกคนไผมักก็ให้เบิ่งเนาะไผบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องอย่ามาดราม่าดราม่าข่อยเด้อ <laughs> ข่อยก็ว่าไปตามเพลงข่อยนี่แหละ <laughs> อาตี้เฮ้ยมันเย็นนะ
เอานะ
อืมตอนนี้ก็ลดแล้วแล้วเนาะทุกคนมีแต่ถ้าเพิ่นมาเอามื้ออื่นเนาะแต่ว่าเฮาสิขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตี้แน่ที่สำคัญก็คือเบิ่งโฆษณาช่วยหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ
สิจูนก่อน
บูสิถ่ายคลิปอย่างต่อแล้วเนาะทุกคน แต่ก็สิพยายามถ่ายเรื่อยๆเนาะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>